ทำนายความฝัน ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าไปร่วมพิธีสวดภาณยักษ์ ฝันว่าตัวเองอ่ะไปร่วมพิธีสวดภาณยักษ์แปลว่าอะไร ใบแรกนะคะ นางฟ้าประจำตัว เป็นรูปนางฟ้าประจำตัวค่ะ พญาอินทรี เป็นฝันดีค่ะ อันนี้ไพ่ไม่ดีค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาประจำตัวนางฟ้าประจำตัวของท่านน่ะ เขาอ่ะอยากให้ท่านทำบุญให้เขา หน้าที่การงานของท่านน่ะกำลังจะเจริญก้าวหน้า มีคนอิจฉาริษยานินทาว่าร้าย มีคนอิจฉาริษยาคอยนินทาว่าร้าย เพราะอิจฉาที่ท่านดีเด่นเกินหน้าเกินตา ช่วงนี้เหมือนกับว่ามีคนคอยแกล้งนะเนี่ย มีคนคอยแกล้งนินทาว่าร้าย มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เดินทางไกล คุณควรจะทำบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำบุญให้กับเทวดาประจำตัวเนี่ย ใบแรกเลยเนี่ย ทำบุญให้กับเทวดาประจำตัว ทำบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การงานของคุณจะก้าวหน้าค่ะ แต่ช่วงเนี้ยคุณอ่ะอาจจะทำงานหนักจนป่วยได้ แต่คุณจะสามารถร่ำรวยได้ค่ะ สามารถทำงานจนร่ำจนรวยได้สบายสบาย เลขนำโชค เก้าสี่สี่เก้า เก้าสี่สี่เก้า นะคะ เรามาขอคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ ฝันว่าไปร่วมงานสวดภาณยักษ์แปลว่าอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยากจะให้ท่านเนี่ยเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้ท่านเนี่ยปฏิบัติธรรม ในอนาคตเนี่ยท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะ จะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้ความเมตตาช่วยเหลือ จนหน้าที่การงานของท่านน่ะจะเจริญรุ่งเรืองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยากให้คุณน่ะใช้ชีวิตด้วยความกล้าหาญและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ว่าท่านน่ะจะต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆนานาที่มันเข้ามา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้ท่านเนี่ยใช้ชีวิตด้วยความกล้าหาญแล้วท่านน่ะจะมีความสุขค่ะ เลขนำโชค เก้าสี่สี่เก้า